เอานี่ไหม
ได้ฮะหมู่บ้านคุณนะฮะเดือดจัด โห
เงียบเลยว่ะ
เสียงบนหัว มาแล้วข้างบ้าน ผมล็อกให้ ขึ้นไปหาปืนเลย
ไม่มีปืนเลยดิข้างบนอ่ะ
นี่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  เนี่ยบ้านข้างเราเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่
อะไรวะแม่งจะโดดเอาหมัดมาฟันหรือไง
มีกล่องเกาะนะ
โอเค ผมไม่มีเกาะเลยสักอันคุณอามีป่ะ
มีผมมีเพียบเลยเอาซื้อก่อน
โยนอันเก่าทิ้งก่อนแล้วค่อยเก็บก็ได้
ซื้อก่อนเลย
แต่เก็บธงตรงนี้โคตรปลอดภัยเลยนะ <laughs> แบบรู้สึกปลอดภัยยังไม่รู้ธงตรงเนี้ย โอ้โห
โอ้โหกี่ตี้วะน่ะ สถานีตำรวจ เฮ้ยมีคนเรียก loadout
ร้านค้านี่
ตรงนี้เลยเนี่ย
ไปดิไปไป
คนเรียก loadout
จังหวะเนี้ยแหละ
รถมารถมาข้างหน้า
ปล่อยไปปล่อยไปมันยังไม่เห็นเรา คนเดียวคนเดียว เราจะเอาตี้โหลดเอานะเราไม่ได้เอารถนั่น คุณอัพได้ยินเสียงในสถานีตำรวจ
เหรอ
ตายเลยสถานีตำรวจตายเลย เหลือตี้โหลดเอาอ่ะคุณอัพระวัง
เออเฮ้ย ไหนวะหน้าเรา นี่ไง โอ้ยเจ็บหนักมันเจ็บหนัก มันอยู่ตรงนี้เลย
ดาวเหลือตัวนึง
โอ้ยเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ก่อแตกก่อแตกแล้วก่อแตก สวย
ไว้ มาเอาเปิดเกาะเลยเนี่ย
<laughs> อยู่ดีก็มีคนเอาของมาเสิร์ฟให้
อ๋อ
เฮ้ยมีอีกมีอีกนี่บวกกันอยู่เนี่ยซื้อ UAV ได้คุณนะ
เออคือ เปิดเลยนะ
เฮ้ยนี่เลยคนเดียวเลย
นี่ตรงนี้ มีกันตรงนี้ เสียงตรงนี้เลย
มันจะสเปคผมทำไมเนี่ย
มันอยู่บนหลังคาปะไม่อยู่เอ้ยเปิดประตูมาละ เปิดประตูมาละ ไว้แล้วไว้แล้ว
เปิดผมก่อนเฉย
ไปเอาโค้ดกัน <laughs> อะไรวะ
เฮ้ยมีคนในสถานีตำรวจคุณครับผมสแกนเจอ
เคเอทีฟอะ เดี๋ยวโอเคผมกำลังไปรอแป๊บ
สถานีตำรวจ สองตัว
รอแป๊บรอแป๊บ
ครบเลย
เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนผมโดดร่มเข้าไปดักข้างบนให้
สองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ชิบหาย
เอา เอา
ร่มไม่กลาง
Surprise, motherfucker.
<laughs> ทำอะไรกูวะเนี่ย ชุบเพื่อนข้างๆเด้อมีคนหนึ่งชุบเพื่อนข้าง
มันขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ๆไม่มันยังไม่เออขึ้นมาข้างบนผมนี่เห็นแล้วเออมันโดดลงมันโดดลง
โอเค
มันมาเอาผมละเจ๊มันมาเอาผม
ผมขึ้นไปไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหคุณน้าไม่น่าโดดลงไปตรงนั้น
เออ <chuckles> แม่งล่มไม่กลางเห็นเลย
เอ้า สู้ไม่ได้แล้วหนีเฉย
มันหนีไปแล้ว เฮ้ยมีคน
เฮ้ย
มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่เอามันได้ สองตัวเห็นปะ
เห็นวิ่งไปแล้ววิ่งไปทางซ้ายแล้วออกซ้ายแล้ว ออกซ้ายยาวเลยนะ ผมลาดได้มันมีอีกตี้นะ มีอีกตี้ยิงมัน ว่าคุณอัพตี้ข้างหลังมา
หลบอยู่ ตรงไหนอะ
ก่อแตกในรถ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  ดาวหนึ่ง
รถไหนรถบัสอ่ะ
รถบัสดาวไปแล้วเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ เพื่อน ระเบิด เพื่อนมันอยู่ไหนวะ มาแล้ว
นี่ไง
มาแล้ว สวย
ร้อย
วิ่งมางงๆเลย
พี่ซุปดีกว่าวะ
<laughs> รู้สึกใจคอไม่ดีเอ้ยคิงมา
โอ้โห
อ๋อคิงคือเครื่องบิน
ยิงอยู่บน
ข้างล่างเหรอ
เออน่าจะข้างล่าง
มันจะได้ยินเสียงเราวิ่งไหมอะไอพวกคิงข้างบนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยนี่ไง ก่อแตก
โอ้เหลือตัวเดียว สวย ระวังพวกคิงโดดลงมานะอ๋อไม่โดดเอาเครื่องบินหนีละ
มันช่วยแสดงมันช่วยเพื่อนสำเร็จ
เซ็งเลยกระสุนเวกเตอร์ไม่เคยจะพอ
เออเออเนี่ยข้อเสียมัน อ้าวระเบิดบั๊ก
อ้าว
โยนระเบิดไม่ได้
อ้าว <laughs> นี่กะจะไม่ให้เราแชมป์ใช่ไหมในเกมเนี่ยฮัลโหล
อ้าวมันให้กดตัว X อะงงเลย
อ้าว
จบละ
โอเค เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีคนข้ามอยู่แล้วมันข้ามมาเฮ้ยแต่เหลือแค่12คนเองนะ
ใช่
น้อยมาก
มีโปรหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมมันน้อยอย่างเงี้ยวงก็
น้อยอาจจะมีโปรก็ได้
วงโคตรใหญ่เลยอะ
เรา
บ้านถัดไปเลย
ไป เฮ้ยมีคนโดดมาตรงนู้นคน เราดักบ้านแถวนี้ได้นะ
โอเค
เนี่ยโอ้โห ตีกระจกรอเลย
ไม่กระจกนี่ตัวบังตาชั้นดีนะคุณนับ
เฮ้ยมันโดดมาตัวหนึ่ง ตรงนี้ มันจะวิ่งมาทางนี้
รอก่อนรอฟรีก่อน
ตายเลย
สวยเอาเหี้ยกระจกแตกเฉย ผมว่ามันอัพใหม่หรือเปล่าครับถ้าเราส่องกระจกนานๆกระจกจะแตกปะ
ไม่ มัน ไอ้นี่ไปโดนมัน
อ๋อด้ามปืนเหรอ
เออ
เอ้ยมึงจะสมจริงเกินไปแล้ว <laughs> เฮ้ย แค่ด้ามปืนสะกิดก็แตกแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไปแล้วลูกกระสุนปืนแป๊บ เรียบร้อยเต็ม
ได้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 เรียบร้อยเต็ม
เต็มละ ปิดประตูก่อนปั๊บปิดประตูให้หมดปั๊บ
ผมไม่ได้ camper นะแต่ผมกลัวตายนิดนึง <laughs>
งี้อยู่หลังเนี่ยได้นะ หลังบังเกอร์เนี่ย
เออละ barrier เอ้ยหลังคอนเทนเนอร์เนี่ยนะ
เออ เนี่ยได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
เฮ้ยข้ามสองคน
ไหนไหนตรงไหน
โอ้โหโอ้โหที่ผม mark สองคน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ มันต้องมาฝั่งเรา มันต้องมาฝั่งเรารอยิงตอนมันฟรีอ่ะ
ใช่มันต้องมาฝั่งเรารอยิงเดียว
เออ ข้ามแล้ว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 
ไหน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 
ข้ามถนนแล้วตรงหน้าผมเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นบนขึ้นบน คุณเจขึ้นบน วิ่งวิ่งขึ้นเออวิ่งขึ้นจะเห็นเลย
อุ้ยโอ้โหเล็งรอเลยมันเล็งรอคุณนับ
ไว้ไว้ไว้คุณเจ เจเจไม่ต้องชุบ
โอ้โหมันเล็งรอเลยเมื่อกี้สงสัยมันรู้
เจ22ใส่ลูกแป๊บ
ได้ได้ได้
เฮเต็มพร้อมยัง
พร้อมพร้อมแต่เรายังไม่สดดีกว่าหามันให้เจอก่อน เมื่อกี้เหมือนมันโดนที่อื่นยิงด้วยป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมันเมื่อกี้มันเหลือกี่ตัวคุณนับตัวเดียวเหรอ
สองตัว
อ๋อ
ผมยิงมันไว้เลย โอ้โหวงได้เปรียบ
โอ้โหมาดิครับ ผมดูขวานะคุณอัพดูซ้ายนะ
เฮ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วตรงนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้ไง
อุ้ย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 แบบนี้ไม่ใช่ละ แม่นเกิน
อ้อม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 
อ้อมอ้อมอ้อมมาอ้อมดิ
ตรงหินตรงหินเฮ้ยนี่นี่หนึ่ง
รู้อยู่รู้อยู่
นี่หนึ่ง ดาวหนึ่งเพื่อนมันดาวหนึ่งเจ
โอเคโอเค
ตรงหินตรงหินนั่นหนึ่งอุ้ยโดนโดน
ก่อนจะแตกก่อนจะแตก อุ้ยไอ้เชี่ย
ขึ้นไปขึ้นไป
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลยผมมีชุบ ไอ้นั่นมันน่าจะมีชุบตัวเองเหมือนกันนะระวัง
ตายหนึ่ง อุ้ยมันจะตายแล้วเจ
อยู่ไหน
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมใจเย็นอยู่
ดาว
โอ้โหนี่คุณอัพแบกนี่หว่า
ไปละเจ
โอเคเจอกันดึกๆพี่
ครับ เจอกันดึก
<laughs> ได้แชมป์ละอ๋อละนอนหลับละ เฮ้ยมีคนไปเอา loadout ว่ะอาร์ตสองคน
เออเออ
วิ่งไปเอา loadout มันเป็น loadout ที่โล่งยิงได้ หน้าฮะ ดาวหนึ่ง เริ่มตวง ล่างเนิน
ปูนปูน
พิมพ์ไว้ เฮ้ยข้างฮะอาร์ตข้างกับแปลงฮะเลย ทางซ้ายมือเอ้ยขวาซ้ายมือฮะ อาร์ตได้ยินเสียงมันวิ่ง
ก็แตก
อยู่ไหนวะ
แฮมเพิร์กถนนเลย
ไม่กูได้ยินเสียงเหมือนใกล้มาก
ไอ้นี่อ่ะ อุ้ยเชี่ยโคตรแม่นเลยสัตว์
ตาย ดาวอยู่นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นลงเก็บของที่เก่ามันที่มันตาย ตายวงไปไส้หนู กูบอกเลยตายวงแน่ๆ ไอ้เหี้ยเอ้ยฮาโดนระเบิด
ฮามาบัตตัน
ฮาโดนระเบิดจากไหนมาฮู้
มันยิง RPG ใส่คิงอ่ะ
เอาเหรอ ไอ้เหี้ยมันหนีทันเลยอะ
เออ มันเก็บของที่เก่าไง
ข้าง
เอา
ไอ้เหี้ย
หาดักเสมอแต่ไอ้เหี้ยมันมีข้างตึกลุ่มตึกคิงเลยอ่ะ
เออ
ตั้งลุ่มอ่ะ
เอาว่าแล้วฮะได้ยินเสียงล่นตะเกีย เปิดประตูแล้ว
อย่ารอยิงโดนแค่
เย้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
บนหลังคา
หลังคาไหนวะ
หน้าตรงข้ามเลยเออเนี่ย
หุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมีกี่หลังคาเนี่ยไอ้สัตว์ ไหนวะ ผมมาเล่นตัวก็ได้วะ เข้าอาคารละกูต้องใช้เวกเตอร์ละ เฮ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เฮ้ย มีในเนี่ยในเต็นท์เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยิงทะลุไปเลย
Brick. Motherfucker.
กูโดน motherfucker ไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยขึ้นมาเฮ้ย สัตว์เอ้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่เล็งรอกูเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตรง
ไอ้สัตว์มีคนอยู่ในคิวพอดีสัตว์
<laughs>
แม่งเอ้ย
โอ้โหโคตรตี้เลย
ขับรถไล่โจรแม่ง
ไอ้เหี้ยอู้เป็นหนังอินเดียแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮันเนี่ยกินไอ้โจรแน่อาร์ต
เออ
เออไอ้เหี้ยโคตรตี้ ไอ้เหี้ย
ไอ้คุย
แล้วมันยังเหมือนยิงคิววะ ขับรถหนีขับรถหนี
ออกไปแล้ว ไอ้เจ้า
เฮ้ยโจรอาร์ตโจรมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวนั่งอยู่มุมนั่นน่ะ
ไหนวะ
นั่งอยู่มุมตึกเขาเลยมุมบ้านหลังตะกี้เลยที่คิงออกมาน่ะเออมันฆ่ากันน่ะตะกี้มันเลยเหมือนยิงคิงอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
ลองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อลิสมีระเบิดครับ
ไม่เมื่อกี้ถอยจนนะ
กล้าโดดออกคนอยู่
ตลกว่ะ
ห้องฮาไม่ได้พอไงครับพอ